จิตวิทยาเปลี่ยนคนโดนทิ้ง เป็นคนที่เขาโหยหาครับกฎของการโหยหาครับจำไว้ครับกฎของสมองมนุษย์โหยหาอะไรก็ตามแต่ทุ่มเทให้แก่อะไรก็ตามแต่ มันจะมีกฎสามข้อ ยิ่งหายากมันจะยิ่งอยากได้ ถ้ามันยิ่งหาง่ายมันจะยิ่งไร้ค่า สมองมนุษย์วิ่งเข้าหาสิ่งที่เลอค่า และหายากครับ สิ่งที่คนธรรมดามักพลาดครับ และต้องเจอแต่ความรักล้มเหลว เวลามีปัญหาเขาจะเกิดความคิดลำดับแรกครับหนึ่งครับ คือการเงียบครับอ่าพอคุณเริ่มเงียบดูว่ามันยังยังรักอยู่ไหมครับ แต่สุดท้ายคุณจะพบว่ามันไม่ตามครับ คนธรรมดาทั่วไปก็จะเกิดอาการท้อครับ เขาจะโพสต์เศร้าครับ พอท้อแล้วทำไงครับนะ คุณจะเกิดความกลัวครับพอกลัวแล้วมันจะเกิดความคิดว่าง้อครับ พอคุณไปง้อครับ คนมันจะยิ่งรำคาญคุณมากขึ้นครับ คุณก็จะรอครับ หลังจากนั้นก็จะเริ่มทักเขาไปอีกครับ แล้วเขาก็จะไม่คุยกับคุณแบบนี้ครับ สุดท้ายคุณก็รู้สึกว่าโอ๊ยฉันเนี่ยวิ่งไล่ตามมาจนเหนื่อยแล้วเว้ยเนี่ยอันนี้มันทนไม่ได้แล้ว ถึงเวลาต้องรักตัวเองบ้างคุณทำอะไรครับ คุณก็เข้าสู่การเงียบครับ สุดท้ายคุณก็เข้าสู่วงจรของการท้อเหมือนเดิมครับ คนฉลาด mindset ฉันมีความสุขได้ด้วยตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ลบความทรงจำเขาครับที่เคยมี สมองมันจะจำไม่ได้ก็ต่อเมื่อ สมองเกิดการเปรียบเทียบครับ ตัวตนของคุณครับ ในตอนนี้ครับ คุณต้องสร้างตัวเลือกให้แก่ชีวิตครับ เลือกเข้าสังคมคบหาเพื่อนใหม่เข้าคอร์สเข้าสัมมนานู่นนี่นั่นต่างๆครับ คนฉลาดจะใช้เวลาในการอัปเกรดชีวิตครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอัปเกรดพัฒนาชีวิตของตัวเอง ทุกคนจะอยากได้คุณ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักนะครับ อยากให้แฟนหลงไหล และต้องการให้แฟนที่อยู่กับคุณเนี่ยนะครับไม่มีอีโก้กับคุณอีกเลยนะครับไม่พยายามเอาชนะคุณอีกเลย ครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตแฟนอีโก้ครับนะจากราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับ คนจะวางอีโก้กับคุณก็ต่อเมื่อเขาเห็นคุณค่าของคุณ คนจะวางอีโก้ก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าคุณตอบสนองความอยากของเขาได้ คนจะวางอีโก้ก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าคุณไม่มีใครมาแทนที่คุณได้อีกแล้วนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้เนื้อหาเรื่องนี้โดยเฉพาะคนที่อีโก้จัดๆนะนะครับ มีเทคนิคในการปราบคนอีโก้มากกว่า ยี่สิบเจ็ด เทคนิคครับ จากราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย ครูคมให้โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้นะครับอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ สิทธิพิเศษเฉพาะคนที่ capture คลิปนี้ส่งไปที่ ไลน์ แอดนะครับ